สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนายนะครับ วันนี้พ่อนายแอบเซอร์ไพรส์น้องชีวานะครับ พ่อนายจะเล่นน้ำกับน้องชีวานะ น้องชีวายังไม่กลับจากโรงเรียนนะครับ นี่พ่อนายเติมน้ำรอแล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำล้างสระแล้วก็เติมน้ำใหม่ให้น้องชีวานะครับ เดี๋ยวรอเล่นน้ำกับน้องชีวากันครับ น้ำประมาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณความลึกก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบเซนได้นะครับ ตอนนี้นะ มาแล้วมาแล้ว ชีวามาแล้ว เอาอะไรลูก อะไรได้อะไรมา
มาฝากค่ะ
เอามาฝากอะไรเนี่ย
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก ว้าว นี่เยอะแท้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้
<laughs> อะไรอ่ะ <laughs> ชีวา
โห
เยอะไหม
เยอะมาก
<laughs> ระวังรถคุณแม่นะ
น้องชายอยากเล่นอ่ะ
ฮะ
ช่วย
เยอะไหมคะ
น้องชายอยากเล่น
อยากเล่นเปลี่ยนชุดค่ะ คุณพ่อเล่นด้วยนะ
ได้เลยมาเล่นด้วยเลย
ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไปเปลี่ยนชุดเลยค่ะ เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เอาชุดนักเรียนไปเตรียมซักก่อนนะคะ
เออ
เปลี่ยนชุดก่อนนะลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะลูกขอชุดเล่นเล่นน้ำเล่น
โอเค ได้ค่ะ ไปเลย ไปเปลี่ยนชุด
โอเค let's go ไปก็ได้เลยก็ได้เลยไปเลยไปที่บ้านเราแต่ก็ต้องใส่ชุดด้วยพ่อใส่ให้หน่อยนี่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำไป หนูน้ำเก่งมากเลย อ่าพ่อใส่ชุดให้หน่อยหนูอยากเล่นน้ำแล้ว
มันลอยสูงมากเลย
โอ้โหสุดมาก
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูก่อน ดูสไลเดอร์น้องชีวาลอยน้ำ <laughs> เดี๋ยวตอนตอนเรา เอ่อ เราขึ้นสไลเดอร์ทีนี้ มันก็จะจมลงไปใช่ไหมชีวา แล้วก็สไลด์ลงมาแบบนี้เลย ว้าว น้องชีวาเปลี่ยนชุดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ลงเลยไหม
ลงเลยอ่ะ
จัดไป อ้าว ล้างเท้าก่อนนะคะ โอเค ไป
ลงแล้วนะคะ
อืม ว้า ไหนสไลเดอร์ สไลเดอร์ขึ้น
ลึกจังเลย
ชีวา สไลเดอร์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ลง
เออ ไม่เป็นไร ลองขึ้นข้างหลังดูซิ มันจะล้มไหม ลองเหยียบดู ลองเหยียบดู เออ ลองเหยียบดู เหยียบลงไปก่อน เออ ได้ไหม ได้ไหม
ได้อยู่นะ
เหรอ เออ เอาเอา
อ้าว
<laughs> ได้ไหมได้ไหมอ้าโอ้ในน้ำมันลึกมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ น้ำมันลึก น้ำมันลึกนะครับ
ดูน้องเชียร์นะคะ
โอ้โห น้ำลึกมาก ไหนลอง ลองเอาสไลเดอร์ออกก่อนสิ เดี๋ยวพ่อ พ่อเอาออกก่อนนะ อึ๊บ เอาสไลเดอร์ออกแล้วเอาน้องชีวาลองดำน้ำดิ โอ้น้ำลึกมากว่ายได้เลยนะ น้องชีวาดำน้ำเก่งมากเลยเอาน้องชีวาดำน้ำ โอ้โห ดำน้ำเก่งมาก ลึกมากนะครับ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ความลึกนะ ถ้าเราใส่น้ำเต็มๆนะครับ เออได้ได้อยู่นะหนึ่งเมตรนะ
สไลเดอร์มาให้เราช่วยหน่อย
เอาเอาสไลเดอร์ลงใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
โอ้ยช่วย
ว้าว สระลึกประมาณหนึ่งเมตรเราก็สามารถ สอนลูกสอนหลานว่ายน้ำให้เป็นได้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ที่ขาได้ด้วย
เออ นั่นแหละหัด หัดตีขา ฝึกดำน้ำนะครับ ใช้แขนนะครับ ทักษะในการว่ายน้ำเบื้องต้นนะ การที่มีสระลมอยู่บ้านมันก็มีข้อดีแบบนี้แหละครับ มันก็สามารถให้เราสอนลูกนะครับ สอนลูกสอนหลานว่ายน้ำได้นะลูกเนาะ
พ่อ ใช่ค่ะ
ทักษะพื้นฐานทักษะเบื้องต้นนะครับ ดูน้องชีวาดำน้ำ วันนี้ เล่นน้ำกับน้อง มุกดาด้วยนะครับ
มุกดามุกดาค่ะมุกดา
ไปมึงจะสไลเดอร์
อ่ะ หามุกดาลงน้ำด้วย
มาดูลูก
เอ้ย พ่อเล่นด้วย
มา
เอานั่งลง ลงสไลเดอร์
ไปไปไป
ไปไปไป
แต่หน้ามันจะจมลึกนะ
ไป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 
น้องไม่น่าไป้
โอ
อาพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
เอาพี่พี่มาพี่มา พี่มาพี่มา
มามุกดามาตัดพี่มา
เฮ้ยเฮ้ย
มามุกดามาตัดพี่มา
เดินโอ้ โอ้สนุกมากเลยนะลูกสาวลูกสาวสองคนนะครับ พี่ชีวากับน้องมุกดา
มาเล่นน้ำ
เล่นด้วย
อาถ้าเล่นน้ำไปเยอะกับหนูหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะเล่นน้ำพยศมา เอาทางไหนเอาทางนี้ทางนี้อ่ะมามา เฮ้ย
อย่าเพิ่งนะ
หมาพยศแล้วนะ เฮ้ยอ่ะ หมาพยศ เป็นไงล่ะหมาพยศ ทางไหมทางนี้มา อ่า
อีกรอบนึง
อีกรอบนึงขึ้นเป็นคลื่นเลยทำคลื่น มันเป็นคลื่นเลย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
น้องพี่ยับหมูเลยนะหนูให้น้ำเข้า
เก่งมาก อ่ะมาฝึกฝึกฝึกว่ายน้ำฝึกว่ายน้ำมา เออตีขาตีขาตีขา ตีขาอ้าวว่ายน้ำว่ายน้ำใช้แขนว่ายด้วยตีขาด้วยเอาเออ เก่งมากชีวาเก่งมากเอาฝึกไปเรื่อยๆลูก เอาว่ายน้ำแล้วก็ตีขามา เออเออ เก่งเดี๋ยวก็เป็น
ไหนอ่ะ
เรื่อยๆ เอาดำน้ำไปดำน้ำไป ปึ๊บอู้ ว้าวเก่งมาก ชีวา ร้องเรียกคุณแม่ให้สุดแรงเลยนะ คุณแม่จะมาช่วยคุณพ่อหรือเปล่านะ
โอเค แม่ช่วยด้วยพ่อจมน้ำแม่ช่วยช่วยพ่อด้วยพ่อจมน้ำช่วยพ่อด้วยพ่อจมน้ำช่วยด้วยพ่อจมน้ำช่วยด้วย ช่วยด้วย
มาผายปอดผายปอด
แม่มาไหม
ผายปอดพ่อ
แม่ไม่มาเหรอ
ผายปอด
พ่อตายแล้วมั้ง
พ่อตายแล้วมั้ง พ่อนายก็ขออนุญาตเล่นน้ำกับพี่ชีวาและก็น้องมุกดาก่อนนะครับ พี่ชีวาฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยเร็ว
กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้น้องชอด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องชอด้วยนะคะบ๊ายบาย
bye bye สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
มาเมื่อ
อุ๊บ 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 ว้าว เห็นไหม น้องชีวาก็ฝึกดำน้ำที่บ้านได้นะครับ